สวัสดีจ้าพี่น้อง ยายหยองมาทักทายจ้า วันที่สิบหก วันหวยออกพอดีเลยจ้ะ มาทักทายเข้าป่าหาเห็ดจ้า มันก็ยังมีให้เก็บอยู่พี่น้อง นี่ เดี๋ยวยายหยองจะไปเอาฟองน้ำออกจ้า แล้วก็อบแห้งเลย ขอบคุณจ้าเด้อที่เขามาติดตามรับชม เขามาคอมเมนต์ ให้ยายหยอง ขอบคุณจากทุกๆคอมเมนต์ ทุกๆการติดตาม ขอบคุณ หลายๆจ้าจ้าเด้อพี่น้องป้องปายทุกผู้ทุกคน ไปจ้า เดี๋ยวยายหยองจะพาเดิน ชมเห็ดจ้าชมเห็ด ว่าจะมีเห็ดให้เก็บบ่จ้าพี่น้อง ขวัญเอ้ยมาเด้อ เจอเห็ดงามๆดอกหนึ่ง นี่ งามๆหนึ่งดอก ได้อยู่จ้ะ อันนี้ได้อยู่ เห็ดหายากแล้วจ้า เห็ดหายากแล้ว เจอลูกเห็ดผึ้งจ้าพี่น้อง เก็บจ้า โอ้ยน้ำ นี่จ้ะ ยังได้อยู่จ้า ยังได้อยู่ สองดอกจ้า ใส่เป๋าก่อนเด้อจ้าพี่น้อง ใส่ถุงก่อน เดี๋ยวไปตัดขาที่หลังเอาจ้ะ เดินต่อจ้า ดูช้าๆ เขามันเหมือนใบไม้พี่น้อง เหมือนใบไม้จังเลย อันนี้เห็ดอะไร อ๋อ ลูกเห็ดผึ่งจ้า เกาลัด เก็บ นี่จ้ะ นู่นดอกหนึ่งพี่น้อง นู่น เรียยองจะไปเก็บจ้ะ ได้อยู่จ้า โอ้ยหนาม ดอกนี้ดอกนี้รู้สึกเจ้าจากแก่แล้วจ้าพี่น้อง ไปต่อจ้า อึบ ไหนดูดอกนี้สิ ได้ไหม อืมพอได้จ้าพี่น้อง อึบ มาช้าเกินเสียดาย ดอกนี่ล่ะ ดอกนี่ทรงสิแก่ๆ ถ้าเอาฟองน้ำออกก็ได้อยู่พี่น้องแต่ยายหยองบ่เอา ไว้มันเป็นเชื้อเนาะจ้ะ เอาได้บ่เนาะดอกนี่เบิ่งก่อนเบิ่งก่อนเอาจกจก อึ๊บ จกพี่น้องจก เอาได้บ่ โอ้ยแก่จ้า บ่เอา นี่ดิข้างๆกัน เอาแก่จ้า อันนี้ดอกน้อย นี่ นิ่มจ้าบ่เอา นู่นทั้งเทิงดอกหนึ่ง เอาสองดอก ใส่ละ โอ้ยเท่าพี่น้องเอ้ย ดอกนี้เด้ เท่าอีกพี่น้อง โอ้ยมาซะ ดอกนี้เด้ เท่าจ้ะพี่น้องแต่ว่าเขาบ่มีแมงเลยแต่ว่าเท่า บ่เอาจ้ะ นี่ดอกหนึ่ง เดี๋ยวเบิ่งก่อนเท่าบ่ เท่าจ้ะพี่น้องนี่เห็นบ่ เป็นแมง เท่าแล้วเท่าแล้ว โอ้โห มาช้าไปเท่าทิ้งหมด นี่ เท่าอีกพี่น้องเท่าอีก เห็ดดินเยอะพี่น้อง เห็ดดินขึ้นเยอะ โอ้ยเพีย เห็ดดิน ขึ้นเยอะอีหลีพี่น้อง ตาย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  มีแต่เห็ดดิน โอ้ย คักแน่คักแน่ พี่น้อง ยายหยองมาเจอ เห็ดล่มจ้า เห็ดล่ม นี่จะเห็ดล่ม สงสัยจะแก่ โอ้ยแก่แล้วพี่น้องมาไม่ทัน แก่แล้วจ้าแก่แล้วจ้าเอาทิ้งเขาไว้นี้ นี่อีกดอกหนึ่งจ้า โอ้ย แก่แล้วพี่น้องนี่ โอ้ยเสียดาย ยายหยองมาช้า นู้นดอกหนึ่งพี่น้องอยู่ในป่าปุ่นเห็นปะ อันกะสิแก่แล้วจ้าพี่น้องดูสีท่าทาง แก่แล้วจ้า โอ้ยเจอสามดอกแต่ว่าเฒ่า เอาไว้ปีหน้ามาเก็บพี่น้อง เห็ดดินก็เยอะจัง เพีย นี่กำลังขึ้นโพจากหลุม นี่ ยายหยองบ่เก็บเด้อพี่น้องเด้อ ยายหยองบ่มากินจ้ะ เฒ่าแล้วจ้ะ โอ้ยเดี๋ยวต้องกล้อง อึบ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  นี่จ้ะพี่น้อง เฒ่าจ้ะบ่เอาทิ้งไว้นี่ เออน้ำเกาะ ไหนดูดอกหน่อยสิเอาได้ไหม โอ้ยจะแมัน กล้องถือว่าสะดวก ดอกนี่ ก็สิเท่าแน่จ้ะพี่น้องนี่เห็นบ่ บีบกันนิ่มแล้ว เท้า เท้าเท้าหมดจ้ะพี่น้องโอ้ยแดดส่อง เท้าหมด ดอกนี่เด้ได้บ่ ไหนดู โอ้ยดอกนี่ ได้อยู่จ้ะยังบ่แก่ปานใด แปลกเด้พี่น้อง เห็ดผึ่งอันนี้ เกิดมากระเทาโลด มาบ่ทันขึ้นลา โอ้ยเยอะเยอะ โอ้ย เจ็ดเป็ดเจ็ดแปดดอกได้ดอกเดียวพี่น้องกุมมังหัน เท่าหมด เห็ดอะไร โอ้ เฒ่าละ นี่ เฒ่าแล้วพี่น้อง เฒ่าอีก เห็ดผีบ้า เกิดมากระเฒ่าเลยพี่น้องเห็ดอันนี้ โอ้ เจอเห็ดผึ่งหวาน ขาลายมั้งเนี่ยเบิ่งทรงหรือเห็ดผึ่ง เห็ดผึ่งขาลายพี่น้อง ยายหยองเจอเห็ดผึ่งขาลายจ้ะพี่น้อง สองดอกสามดอกสี่ดอก นู่นอีกดอกหนึ่งเดี๋ยวเดี๋ยว โอ้ยติดงาใหม่ นี่จ้ะพี่น้อง เจอเห็ดผึ่งขาลาย สามดอกจ้า อันนี้เห็ดแครอทจ้ะพี่น้องนี่ เห็ดแครอท ยายหยองมาเอาจ้ะ นี่ละผลงานของยายหยองวันนี้พี่น้องเอ้ย เห็ดผึ่งขาแดงเพิ่นเฒ่าแก่ทิ้งหมดพี่น้อง ยายหยองไปซ่าเสียดายอยู่จ้ะพี่น้อง ได้เห็ดอันขาแดงมาหน่อยหนึ่งแล้วก็เห็ดเกาลัก งามๆสวยๆสามดอกพี่น้อง เอ้ยเดินเมื่อย แล้วก็ได้อันเห็ดเกาลัดอีก ดอกงามๆใหญ่ๆมันดินมันดีพี่น้องบนเขา อันนี้ก็เห็ดผึ่งเลือด ก็ได้ เห็ดผึ่งขาลาย หมวกส้มมา สี่ห้าดอกพี่น้องเอ้ยดีใจจนว่า หายเมื่อยได้พี่น้อง หายเมื่อยเลยพอได้ชื่นใจ แล้วก็ได้เห็ดผึ้งหวานมาดอกหนึ่งพี่น้องนอกนั้นก็เห็ดเกาลักดอกใหญ่ๆอวบๆดินเขาดินเนาะจ้ะพี่น้อง นั่นล่ะจ้ะก็ได้มาซ้ำนี่แหละมื้อนี้จ้ะพี่น้อง ผลงานของยายหยอง ยังไงก็ขอขอบคุณล่วงหน้าเด้อจ้าเด้อที่เขามารับชม ขอบคุณจ้าพี่น้องหวัดดีจ้า